สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องสมุนสมุนไพร ดีของไทยที่มีคุณค่ามาก แล้วก็ถือว่าหายากมาก แล้วก็นับวันน่าจะหาได้น้อยลง ต้นหนึ่งเลยนะคะ ต้นนี้เราใช้เวลาหานานประมาณนานพอสมควร ไม้ต้นนี้ก็คือระย่อมน้อยค่ะ ระย่อมเนี่ยมีสี่ชนิด มีระย่อมน้อย ระย่อมหลวง แล้วก็อีกสองระย่อมไม่แน่ใจ มีสี่ชนิด จำอีกสองชนิดไม่ได้ จำไม่ได้ อาจจะเป็นระย่อมตีนเป็ดกับระย่อมอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง แต่ที่ใช้กันเป็นหลักก็จะเป็นระย่อมใหญ่หรือระย่อมหลวง แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือระย่อมน้อยที่เห็นตามรูปนี้ ต้องขออนุญาตถ่ายแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนัก เพราะว่า <laughs> จะอ่านข้อมูลที่อยู่ในเครื่องคอมเลย มันก็คงจะถือไปถือมาลำบากเลยถือต้นไม้มาหาข้อมูล ปกติจะถือข้อมูลไปหาต้นไม้เนาะ อ่ะ เรามาฟังกันท่านแรกนะคะ ซึ่งเป็น อาจารย์ชยันพิเชียรสุนทรท่านเป็นราชบัณฑิตนะคะ ท่านได้พูดถึงระย่อม น้อย คือจริงๆในตำราหลายๆตำราไม่ได้ระบุนะคะว่า ส่วนของระย่อมที่ใช้เนี่ยคือก็ใช้ส่วนของรากเนาะ แต่จะไม่ค่อยได้ระบุว่าเป็นรากของระย่อมใหญ่หรือระย่อมน้อยก็แสดงว่าใช้ได้ทั้งสองนะคะ นี่ อันนี้เอารากมาให้ดู คือพวกนี้เป็นต้นขุด ต้นขุดจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นรากเขาก็จะยาวมาก เอาใส่ถุงไม่หมดเราก็เลย ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาจริงๆกบดินแหละ แต่กบไปกบมาเขาก็หลุดขึ้นมาอยู่เหนือดินนะคะ นี่เพิ่งจะกบลงไปใหม่แล้วก็เลย วันนี้ก็เอามาถ่ายให้ดู <laughs> โอ้ย หามุมยากเออ เนี่ยนะคะ ว่ารากเปื่อยๆแบบนี้ของเขาอะที่ขุดขึ้นมาจากดินน่ะ สามารถงอกเป็นต้นได้ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราตัดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัดเพิ่ม มันก็น่าจะได้หลายต้น หรือว่าบางรากนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหลายอันมาก อ่ะ มาดูข้อมูลของอาจารย์ชยันท่านพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง รากระย่อมเป็นตัวยา ในตำรับยา แผนไทยหลายขนาน เคยใช้เป็นยาปัจจุบันในรูปแบบยาเม็ดระย่อม และยาเม็ดเลเซอร์พีน ท่านท่านสะกดเป็นภาษาไทยว่าเลโซพีน แต่สมัยที่เราอยู่อนามัยนะคะ เราทันใช้ยาตัวนี้อยู่ เราจะเรียกว่ารีเซอร์ปีน ก็คือตัวเดียวกันเอาไว้สำหรับ โรคความดันโลหิตสูงเราเพิ่งรู้เราเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะว่ารีสปีนที่เราใช้ลดความดันคนไข้มาตั้งนานอ่ะเป็นยาที่สกัดจากรากระย่อม แต่เราไม่เคยพบความผิดปกติของคนที่กินยาเลสปีนเลสปีนเลยนะเพราะว่า คนไข้ไม่ไม่เคยบ่นให้ฟังอ่ะ ก็ใช้เป็นยาหลักแล้วในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเขาปลอดภัยมากเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินได้ยินคนไข้บ่นเลยว่าใช้ตัวนี้แล้วเป็น ผิดปกติอะไรยังไงนะคะใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ยาดีสปิน ของสมัยเมื่อก่อนก็บอกเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เนาะแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กัน อาจจะเป็นโดสที่พอเหมาะพอดีที่ร่างกายรับได้หรือเปล่า สำหรับยาลดความดันโลหิตแต่ปัจจุบันเลิกใช้แล้วน่าเสียดายเหมือนกันเนาะรีสปินใช่ เราใช้อยู่ประมาณระยะหนึ่งแล้วต่อมาก็ไม่ได้มีสนับสนุนอยู่ในอนามัยอีกเนาะก็หายไปเนื่องจากมียาบำบัดบำบัดโรคความดันโลหิตสูงใหม่ๆที่มีฤทธิ์ดีกว่าและปลอดภัยกว่า นอกจากเคยใช้เป็นยาลดความดันโลหิตแล้วยังใช้เป็นยาบำบัดโรคจิตด้วยนะคะ คือนอกจากจะเป็น hypertensive drug แล้วก็ยังเป็น antipsychotic หรือ neuroleptic นะคะ เรสปีนอันเป็นสารองค์ประกอบสำคัญในรากระย่อมทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์เช่นวิงเวียนหน้ามืดใจสั่นหายใจไม่ออกหน้าแดงปากแห้งคอแห้ง อาการคล้ายบัสโคแปนเลยเนาะไม่สบายท้องไม่มีเรี่ยวแรงซึมเศร้านอนบ่อยถ่ายมากผิดปกติหรือมีอาการผิดปกติ อื่นจัดว่าเป็นสารที่มีพิษอย่างหนึ่งคือในคนโบราณน่ะยาสมุนไพรอ่ะบางทีเขาก็จะใช้พิษแก้พิษในร่างกายที่มันผิดปกติอ่ะมันจะมีพิษบางอย่างสะสมอยู่มากเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตำรับยาที่ เป็นยาที่ถือว่ามีพิษในระดับหนึ่งเพื่อเอาไปใช้แก้พิษพิษกันนะคะ ตำรับยาแก้โรคจิตที่ปรากฏอยู่ในหนังสืออายุรเวชศึกษาเล่มสองของคุณนิเทศสุขกิจมีตัวยาสิบสี่สิ่ง โดยตำตำราระบุเอาไว้ว่าเอาเปลือกกลุ่มน้ำสองบาทเปลือกมะรุมหกบาท แห้วหมูเป้าเป้าน้อยเป้าใหญ่รางแดงจันเทศเปลือกมะตูมก้านกัญชาบอระเพ็ดเปลือกโมกมันหญ้าชันอากาศสนเทศสิ่งละหนึ่งบาทและย่อมเท่ายาทั้งหลายรวมตำผงละลายน้ำร้อนแทรกพิมเสน กินครั้งแรกหนักสองไพถ้านอนไม่หลับให้ทวียาขึ้นไปถึงหนึ่งสลึง ยาแก้โรคจิตขนาดนี้มีส่วนผสมของรากระย่อมสูงถึงสิบเก้าบาทและห่างหนึ่งบาทคิดเป็นสิบห้ากรัม ยาขนาดนี้จะมีตัวยารากระย่อมถึงสองร้อยแปดสิบห้ากรัม มีรายงานว่าผู้ป่วยเด็กที่ใช้ เรสปีนประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม จะแสดงอาการไม่พึงประสงค์อย่างมีนัยสำคัญ แต่อาการจะใกล้เคียงข้างเคียงจะลดลงหรือเกือบไม่มีถ้าลดขนาดลง ก็คือเป็นยาที่จะต้องเป็นหมอเป็นแพทย์แผนไทยเป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของสรรพคุณและ side effect เป็นอย่างดีเนาะ ไม่เกี่ยวกับ รากระย่อมหรือ รีสเปน จริงๆรากระย่อมเนี่ยมันจะต้องมีการ ฆ่าฤทธิ์หรือฆ่าพิษของยา จากที่อาจารย์ชยันบันทึกเอาไว้นะคะว่ามีการเหมือนกับเป็นการสะสางตำรับตำรายาหรือคำศัพท์ของแพทย์แผนไทยที่ใช้ในวงการแพทย์แผนไทยต่างๆแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่พูดถึง รากระย่อม ในที่ประชุมถกกันเรื่องรากระย่อมว่าควรมีการเตรียมตัวยาก่อนใช้ทำยาหรือไม่อย่างไรข้อสรุปที่ได้ก็คือไม่ต้องเพียงล้างน้ำและทำความสะอาดเท่านั้น อันหนึ่งอาจารย์มาลาสร้อยสำโรงผู้อำนวยการสำนักงานจัดการกัญชาและกระท่อมทางการแพทย์แผนไทยได้ให้ข้อมูลการเตรียมยา รากระย่อมด้วยวิธีต่างๆมีผลต่อปริมาณอัลคาลอยด์เรสปีนต่างกันเช่นรากระย่อมลอกเปลือกแต่ไม่คั่วมีเรสปีนร้อยละสี่สิบเจ็ด รากระย่อมที่ไม่ลอกเปลือกและไม่คั่ว เรสปีนร้อยละหกสิบแสดงว่าที่เปลือกมีรากระย่อมเยอะเปลือกของรากเนาะ รากระย่อมไม่ลอกเปลือกแต่คั่วได้เรสปีนร้อยละเจ็ดสิบเก้าอ๋อก็ธรรมดาพอดึงเอาน้ำหรือความชื้นออกความเข้มข้นของตัวยามันก็มากขึ้นเนาะ รากระย่อมทาปูนแดงแล้วก็ย่างมีเรสปีนร้อยละห้าสิบหกรากระย่อมแช่น้ำข้าวน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็คั่ว เรสปีนร้อยละสามสิบเจ็ดแสดงว่า <laughs> เรสปีนบางส่วนมันไปอยู่ในน้ำซาวข้าวเพราะน้ำซาวข้าวมันมีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายเนาะ รากระย่อมแช่น้ำปูนใสแล้วก็คั่วมีเรสปีนประมาณร้อยละยี่สิบสองรากระย่อมแช่น้ำมะนาวแล้วก็คั่วมีเรสปีนร้อยละยี่สิบสาม รากระย่อมแช่แอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คั่วมีเรสปีนร้อยละยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ก็ธรรมดาเนาะพอเราไปแช่ตัวทำละลายมันก็ส่วนหนึ่งก็ละลายออกในตัวทำละลาย อ่ะมาดูข้อมูลชุดต่อไปคือเรื่องของระย่อมมาเป็นอะไรที่ ข้อมูลเขาจะเยอะมากนะคะ แล้วก็ เราว่าเราก็ควรศึกษาให้ดีก่อนใช้อ่ะ สมุนไพรไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะคะ สมุนไพรเป็นของดีของคู่ ประเทศชาติของทุกชาติ แต่ต้องรู้วิธีใช้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ใช้สมุนไพรแปลว่าปลอดภัย อันนี้เราย้ำอยู่บ่อยๆนะคะ สมุนไพรไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะ สมุนไพรที่ใช้ไม่ถูกและอันตราย แล้วก็อันตรายถึงชีวิตก็มีไม่น้อย มูลนิธิสุขภาพไทยก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่พูดถึงระย่อม หรือพูดถึงสมุนไพรต่างๆไว้น่าสนใจ เรามักจะเข้าไปดูข้อมูลบ่อยๆ เพราะว่ามันจะมีคำบรรยายมากกว่า ข้อมูลก๊อปปี้ระวางก๊อปปี้ระวางอ่ะ ซึ่งซึ่งสมุนไพรตอนนี้มันจะเป็นข้อมูลชุดแบบเนี้ยเต็มไปหมด มันทำให้เหมือนกับ ขาดมิติของการใช้สมุนไพรอ่ะ คือก๊อปวางก๊อปวางกันจน ไม่ไม่น่าไม่น่าสนใจเลยอ่ะ แต่มูลนิธิสุขภาพไทยอ่ะเหมือนกับเขาจะมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เขาบรรยายไว้ว่าเมื่อครั้งเมืองไทยกำลังให้ความสำคัญกับสมุนไพรประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น ระย่อมคือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่โด่งดังมากมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกาย แต่ต่อมามีข้อมูลออกมาว่าระย่อมมีความเป็นพิษสูง สมุนไพรที่กำลังรุ่งโรจน์ก็เลยร่วงโรยเลือนหาย มันก็เป็นอย่างเงี้ย คือแน่นอนถ้าถ้ามันถูกวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ โดยขาดกระบวนการ เอาภูมิปัญญาเข้าไปร่วมในการใช้อ่ะ เราก็จะพบพิษนั่นพบอันนี้ไม่ได้ผล อันนี้เป็นพิษ วุ่นวายไปหมด เหมือนกับขี้เหล็กอะค่ะ ก็มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ถูกวิเคราะห์ด้วยกระบวนการของภูมิปัญญาเนาะ ในขณะที่ประเทศอินเดียมีการพัฒนายา โดยนำรากมาบดทำเป็นยาเม็ด คือของไทยอ่ะพอบูมว่าเป็นพิษปุ๊บ หยุดใช้ทันที แต่ว่าประเทศอื่นอ่ะ เขาจะหาวิธีที่จะแก้พิษเพื่อเอามาใช้ เพราะฉะนั้นอินเดียกับจีนเขาจึงได้พัฒนาไปเยอะมาก หรือแม้กระทั่งประเทศที่เขาไม่ได้เป็นต้นกำเนิดของภูมิปัญญาน่ะ เขาก็ยังเอาไปใช้จน ทำเงินมูลค่ามหาศาลเข้าประเทศเขา เพราะถามหน่อยว่าทุกวันนี้ใครไม่เป็นโรคความดันสูงกับเบาหวานมั่ง ส่วนทางยุโรปและอเมริกามีการศึกษาสารสกัดและย่อมทำเป็นยาฉีดลดความดันโลหิตและกล่อมประสาท ระย่อมมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ ปลายข้าวสารเข็มแดงย่อมตีนหมา เข็มขาวเข็มแดง คือเรื่องคือด้วยความที่ดอกของระย่อมอะสังเกตไหมคะ เขาจะเหมือนกับ ดอกเข็ม เพราะฉะนั้น ถ้าเวลาคุณจะให้เขาหาจากธรรมชาตินะ ให้ชาวบ้านหาให้แล้วบอกว่า หาต้นระย่อมให้หน่อย หาต้นระย่อมน้อยให้หน่อย คือเจอมากับตัวเองโดยตรงนะคะ คือชาวบ้านไม่ใช่เขาไม่เก่งนะ แต่เขาจะเก่งเฉพาะต้นที่เขารู้จัก ถ้าเขาพยายามที่จะ หาต้นที่เขาไม่รู้จักโดยอิงจากรูปอ่ะบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะผิดต้นผิดตัวเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชาวบ้านที่เขารับหาของรับหาต้นไม้ในแหล่งของเขาอ่ะช่วยหาให้อ่ะ ให้ดู ตามความถนัดของเขานะคะจะปลอดภัยที่สุดโดยเฉพาะระย่อมน้อยเนี่ย เราอ่ะ บางคนก็เอาเข็มพระรามบ้างที่มันมีความคล้ายมากแล้วก็เข็มป่าบ้างมาขายเป็นต้นระย่อมให้เราอ่ะ คือจริงๆเราไม่ว่าอะไรเขาหรอกแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันเอาไปเข้าตำรับยาหรือเราเอาไปส่งต่อให้คนอื่นเงี้ย แล้วมันผิดต้นผิดตัวขึ้นมามันก็ไม่โอเคอ่ะแต่เราก็จะไม่ต่อว่าเขาเพียงแต่บอกเขาย้ำเขาว่าให้ขายเฉพาะที่ตัวเองเชี่ยวชาญหรือรู้จักจริงๆมีพ่อแม่มีชาวบ้านมีคนเก่าคนแก่เขาเคยใช้เท่านั้นอย่าไปพยายามขายต้นที่ตัวเองไม่รู้จัก คือให้รู้จักต้นไม้ให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าเออเห็นช่อดอกคล้ายกันแบบนี้โอ้ป่าฉันมีป่าฉันมีบ้านฉันมีเงี้ย แล้วมันผิดต้นบ่อยมาก เจอเจอสองสามครั้งถ้าเป็นต้นเนี้ยนะคะก็ฝากเอาไว้ ความรู้ดั้งเดิมการใช้ประโยชน์ที่กล่าวถึงมากที่สุดคือใช้รากเป็นยารากมีรสขมเป็นยาเย็นมีพิษเล็กน้อย ออกฤทธิ์ต่อตับและหัวใจมีสรรพคุณเป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้พิษกาฬถ้านำรากมาบดผล บดผงปั้นเม็ดหรือคั่วให้กรอบแล้วนำมาชงหรือต้มกินเนี่ยคนโบราณก็ทำแบบนี้เลยนะคะ แต่เราว่าเพื่อความปลอดภัยอ่ะ ปรึกษาผู้รู้หรือครูบาอาจารย์ก่อนเนาะ เป็นยาช่วยย่อยอาหารช่วยบำรุงประสาทช่วยแก้โลหิตเป็นพิษช่วยฟอกเลือดทำให้เลือดเย็น การใช้เป็นยาลดความดันโลหิตให้นำรากแห้งใช้ขนาดสองร้อยมิลลิกรัมมาบดผงคลุกกับน้ำผึ้งปั้นเป็นเม็ด กินติดต่อกัน หนึ่งถึงสาม อาทิตย์มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยแก้ปวดอาการปวดศีรษะเนื่องจากความดันโลหิตมีการนำมาใช้ทำให้จิตใจสงบแก้อาการนอนไม่หลับหรือช่วยให้นอนหลับแก้อาการบ้าคลั่งคลุ้มคลั่งเนื่องจากดีกำเริบและโลหิตใช้แก้ไข้ป่าไข้มาลาเรียโดยการนำรากมาต้มกับน้ำดื่มรวมถึงแก้ไข้ชักแก้โรคเด็กเป็นซางชักหืดหอบ ในตำราไทยกล่าวไว้ว่า รากระย่อมแก้ไข้แก้หวัดตัวร้อนทำให้มีการปวดหัวแก้บิดแก้ท้องเดือนท้องเสีย คือจึงลอง search คำว่า ระย่อมดูเถอะค่ะมันจะมีภูมิปัญญาการใช้เยอะมาก มีอีกท่านหนึ่งคือพ่ออานอุดโทหมอยาพื้นบ้านอีสานจังหวัดเลยปัจจุบันอายุเก้าสิบสองใช้รากระย่อมเป็นยาบำรุงร่างกายสตรีมานานกว่าสามสิบปี โดยเก็บรากมาจากป่าใกล้ๆบ้าน นี่คือรากเขาเนาะ เก็บมาจากป่าใกล้ๆบ้าน แต่เนื่องจากระย่อมมีสรรพคุณในการขับระดูด้วย สตรีมีครรภ์ห้ามใช้เพราะจะทำให้แท้งลูกได้ สตรีที่ให้นมบุตรก็ห้ามใช้เพราะระย่อมมีพิษเล็กน้อย เรามาดูลักษณะของระย่อมที่บรรยายเอาไว้นะคะ ระย่อมเป็นไม้พุ่มเตี้ยๆไม่สูงมาก ใบดกหนาทึบสีเขียวสด ลำต้นมักคดงอ รากขนาดใหญ่ ลึกลงไปในดินชอบขึ้นตามชายป่า เชิงเขาที่ดินร่วนปนทรายหรือหินปนกรวดลูกรังที่ค่อนข้างชุ่มชื้น พบกระจายตั้งแต่ศรีลังกาอินเดียเนปาลจีนภูฏานภูฏาน ทิเบตพม่าไทยลาวกัมพูชา ดอกเป็นช่อคล้ายดอกเข็มแดง สีขาวอมชมพูอ่อน ดอกจะมีห้ากลีบ ครบไหม ครบห้ากลีบไหม คือมีดอกบานอยู่ดอกเดียว ทีนี้ถ้าเราจะรอบานทั้งหมดน่ะ ดอกเก่าเขาก็จะร่วงไปก่อน เนี่ยนะคะ มีห้ากลีบ คือเขาจะเป็นฐานจะมันจะอมชมพู จะไม่สีแดงเข้มเหมือนพวกเข็มป่า ก็จะเป็นโคนชมพู แล้วก็ปลายที่จะออกเป็นดอกจะเป็นสีขาวเนาะ กลีบเลี้ยงห้ากลีบ โคนก้านดอกเชื่อมติดกันเป็นช่อสีชมพู พอดอกโรยก็จะค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ออกดอกช่วงปลายฝนต้นหนาวติดผลกลมๆรีๆสีเขียว เมื่อแก่จะกลายเป็นสีม่วงดำคล้ายลูกต้นพองหรือลูกมิกกี้เมาส์ระย่อมอยู่ในวงต้นโมก ต้องมีน้ำยางสีขาว ก็คือวิธีพิสูจน์ว่าใช้ต้นระย่อมใช่หรือไม่เนี่ย ถ้ากรณีไม่ได้ออกดอกนะคะ อย่างน้อยลองเด็ดใบดู ไม่อยากเด็ดเลย ใบจะต้องมีน้ำยางสีขาว อ่ะ เพื่อการศึกษา เล็บดำ นี่นะคะ จะเป็นน้ำยาง น้ำยางสีขาวๆ จะเป็นยางสีขาวออกมานะ ต้องมียางเท่านั้น ทีนี้ถ้าเข็มก็จะไม่มียางสารเรโซปีนที่เป็นสารออกฤทธิ์สำคัญจากรากระย่อมเนี่ย มีการสกัดได้ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คือมีการใช้ทั่วโลกอ่ะ จริงๆเป็นเป็นสารหรือเป็นตัวยาที่น่าที่จะเอาไปพัฒนาเยอะๆเนาะ ระงับประสาทลดอาการคลุ้มคลั่ง ตำราแพทย์แผนไทยช่วยเจริญอาหารบำรุงประสาทลดน้ำตาลหรือความดันถอนพิษ ช่วยให้หลับสบายคลายเครียดคือฤทธิ์ของเขาอ่ะมันคล้ายกับกัญชามากเพียงแต่ว่าไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดเหมือนกัญชานะคะเพราะว่าจริงๆมันหายากกว่าแล้วก็ปลูกยากกว่าด้วย คือระย่อมเนี่ยปัญหาของเขาอยู่ที่ว่าถ้าแดดไม่พอเนี่ย จะเกิดเพี้ยเวลาที่ต้นไม้เป็นเพี้ยนี่สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะแดดไม่พอเพราะแดดไม่พอเนี่ย พวกมดนะมันจะขนเพี้ยขึ้นไปดูดดูดน้ำ เลี้ยง จะเป็นปัญหากับระย่อมทั้งระย่อมใหญ่แล้วก็ระย่อมน้อยเลยเพราะฉะนั้นแดดต้องพอพอแดดเพียงพอเนี่ยเพี้ยมันจะไม่อยู่เพราะเพี้ยมันจะชอบ ที่ อับอับมืดมืดที่ที่แดดน้อยอ่ะ ดังนั้นต้นไหนมีเพี้ยไม่ต้องไปฉีดยงฉีดยาค่ะวางในที่ที่แสงแดดจะเพียงพอเท่านั้นแหละเพี้ยมันก็จะหายไปหรือวางไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่ามันจะง่ายกว่าคือไม่ให้เพี้ยขึ้นเลยตั้งแต่แรกอย่างของ ที่ร้านเนี่ยก็จะวางไว้ตรงบริเวณที่แดดเช้าเพราะว่าแดดเช้าเนี่ยกว่าจะหมดแดดก็ประมาณเที่ยงมันก็จะกำลังพอดีพอดีเพราะแดดบ่ายเมืองไทยบางทีมันอาจจะ แรงเกินไปเพราะฉะนั้นนอกจากจะหายากแล้วเนี่ย ระย่อมบางทีก็เหมือนปลูกยากด้วยนะคะ ยากของเขาก็คือจริงๆแล้วต้องวางในที่ที่เขาชอบอะที่ที่มันใช่สำหรับเขาแค่นั้นแหละค่ะความยากของไม้ป่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปพงประคบประงมประดิษฐ์ประดอยอะไรหรอกแค่นั้นเองคือแค่ วางในที่ที่มันเหมาะสมกับ เขาแค่นั้นแหละแล้วเขาก็จะดูแลตัวของเขาเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องไปรดน้ำมากใส่ปุ๋ยมากที่ร้านยังไม่ใส่ปุ๋ยต้นไม้เลยนะคะเพราะว่าเขาดูแลตัวเขาเองได้เพียงแต่ระวังในที่ที่เหมาะสมแล้วก็หาเพื่อนมาช่วยเรียกความชื้นปลูกไม้รวมๆกันแต่ก็ให้ทุกต้นเขาได้โดนแดดมีพื้นที่เป็นของตัวเองบ้าง มีการพูดถึงว่าระย่อมมี สารอัลคาลอยด์เจ๋งๆอีกตัวหนึ่งก็คือ ลูฮิบบีนซึ่งเป็นสารบำรุงกำหนัดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นก็ชอบให้พรานพื้นเมืองไปหารากระย่อมไว้ถ่ายพยาธิมาคือสรรพคุณของเขาอเนกอนันต์จริงๆจริงๆเป็นสมุนไพรที่ควรได้รับการอนุรักษ์ขยายพันธุ์แล้วก็ในกลุ่มของวงการเพาะเนื้อเยื่อไม่รู้ไปถึงไหนนะคะเพาะเนื้อเยื่อของระย่อมได้หรือยังเพราะว่าในธรรมชาติแน่นอนมันก็จะค่อยๆหมดไปจากการ เริ่ม คืบคลานของที่อยู่อาศัยหรือว่า พืชไร่พืชสวนต่างๆนะคะก็อาจจะทำลายแหล่งของต้นไม้ตามธรรมชาติทุกชนิดน่ะไม่แต่ระย่อมอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะหายากขึ้นในธรรมชาติในป่าธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีการปลูกและการส่งเสริมให้มากขึ้น แล้วก็แน่นอนในตำรับยามาตั้งแต่โบราณ รากระย่อมจะอยู่ในหลายสูตร เพราะว่าคนเราจะแข็งแรงได้หนึ่งคือกินได้ สองนอนหลับพักผ่อนได้ สามขับถ่ายสะดวก สามอย่างเนี้ยค่ะ เป็น เป็นหลักๆเลยที่ทำให้คนเรามีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วย ส่วนเรื่องการออกกำลังอะไรเงี้ย คนเมื่อก่อนเขาก็ทำงานอยู่แล้ว ไปไหนเขาก็เดินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาแข็งแรง แต่ขอให้ได้กินได้ นอนได้ ขับถ่ายได้ สามอย่างเนี้ยค่ะ ที่สำคัญมากๆ ก็วันนี้ก็ขอ จบเรื่องของระย่ำน้อยไว้พอสังเขปเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชม ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสมุนไพร แล้วก็ว่าน แล้วก็ตำราเก่าต่างๆ รวมทั้งภูมิปัญญาของคนไทยในเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ว่านนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ อันนี้คือระย่อมหลวง ใบของเขาจะยาวกว่าระย่อมน้อย แล้วก็ต้นก็สูงกว่ากันเยอะมาก แต่ระย่อมน้อยเขาก็จะต้นประมาณ ไม่ถึงคืบ แต่ระย่อมหลวงนี้สูงได้เป็นเมตรนะคะ อันนี้คือลักษณะของเพี้ยลงเพราะว่าตั้งในที่ที่แดดไม่พอ ก็จะถือโอกาสเด็ดใบทิ้ง แล้วเราก็จะได้ดูยางด้วย เห็นไหมคะ นี่คือจุด สังเกตจุดแรกจุดหนึ่งของระย่อมเลยเนาะ ที่จะได้ เอาไว้สังเกตกัน ก็คือจะต้องมียาง ยางไม่ได้ออกไหลเละๆๆๆ เขาจะ ก็ซึมออกมาพอให้รู้ว่าเป็นยางสีขาว เมื่อกี้ในห้องอาจจะมืดไปหน่อย ก็อาจจะเห็นยางของ ระย่อมน้อยไม่ชัดนะคะ ดูใหม่ นี่นะ คือจะต้องมียางออกมาแบบเนี้ย อ่า กลางแดดแล้วชัดขึ้นไหม เนี่ยค่ะ คือลักษณะ ถ้าอย่างนี้ก็มั่นใจได้อย่างหนึ่งละว่าเป็น น่าจะเป็นระย่อม แล้วก็ ดอก ดอกของระย่อมนี่เขาจะชัดเจน นะคะ ถ้าเป็นเพี้ยเนี่ยเด็ดทิ้งเลย นี่ระย่อมหลวง ไม่ต้องไปเสียดาย เสียดาย เดี๋ยวให้เขาแตกไปใหม่ อันนี้ระวังตรงที่แดดเช้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ นี่ ก็วางเปิดทางให้เขาโล่งๆไว้แบบนี้ มุมนี้ก็ได้ ก็มีแดด คือเราลองดูก่อน ว่าเออ ตรงนี้แดดดีเราก็เอาเขามาวาง นะคะ อันนี้คือต้นเข็มที่ชาวบ้านเข้าใจว่าเป็นต้นระย่อมแล้วเอามาขายให้เรา จริงๆเมื่อวานเขาติดช่อดอกเห็นชัดอยู่แต่ว่า เมื่อคืนฝนคงชะร่วงไปแล้วเนี่ยค่ะ มันก็คล้ายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย แต่เราก็นึกผิดสังเกตตั้งแต่ใบเขาแข็งเกินไปแล้วก็ความใหญ่ของใบมันยังไม่ได้อะ เพราะระย่อมน้อยเนี่ยใบเต็มที่เขาจะใหญ่พอสมควร แต่อันเนี้ย ใบจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เออเออนี่ไง เนี่ยเนี่ยค่ะ เขาเห็นลักษณะแบบนี้เขาก็ว่ามันเป็นระย่อมแล้วเขาก็เอามา ส่งมาขายเรา แต่เราก็บอกเขาว่า ก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าให้ขายเฉพาะต้นต้นไม้ที่ตัวเองมั่นใจว่าใช่ มันจะได้ไม่เสียหายทั้งคนซื้อทั้งคนขายเนาะ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าแม้แต่เราเองที่อยู่ในวงการ ซึ่งเราก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ระย่อมมาล็อตล็อตนี้เราเองก็เพิ่งคุ้นเคยกว่าจะแยกว่าต้นไหนใช่ไม่ใช่ก็ต้องเสียค่าโง่ไปแบบนี้แหละค่ะเป็นธรรมดา เหมือนเล่นพระแหละไม่ต่างกัน